ราศีต่อไปราศีกุม เอามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับไพ่ใบแรก ถวายข้าวสารใบที่สองทำบุญน้ำเปล่าใบที่สามทำความสะอาดหิ้งพระแม่โว้ยคุณผู้ชมไพ่ใบแรกก็ถวายข้าวสารซะแล้วเมื่อไพ่วัดเล่งนายยี่ขึ้นทีไรนะฮะไพ่ข้าวสารจะขึ้นทุกครั้งอานิสงส์แห่งการถวายข้าวสารจะทำให้คุณผู้ชมบริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ไม่จำเป็นเลยคุณผู้ชมที่จะต้องซื้อข้าว5โล10โลซื้อโลเดียวก็ได้นะครับโลหนึ่งประมาณ40กว่าบาทไปซื้อที่ตลาดนัดก็ได้คุณผู้ชมฟังให้ดีแล้วตั้งใจถวายข้าวสารสักนิดหนึ่งจะถวายพระก็ได้หรือจะถวายศาลเจ้าใกล้บ้านของคุณผู้ชมก็ได้คุณผู้ชมทำเพียงอย่างนี้ทำแบบนี้แต่จงทำด้วยหัวใจใบที่สองทำบุญน้ำเปล่าการถวายน้ำเปล่าชีวิตมันราบลื่นชีวิตมันลื่นไหลอานิสงส์แห่งการถวายน้ำทำให้เราเจริญด้วยโภคทรัพย์ปัญญาทรัพย์บารมีอะไรที่มันติดขัดในดวงชะตาการถวายน้ำเปล่านี้จะทำให้เรารอดพ้นจากอุปสรรคได้ ปกตินะคุณผู้ชมผมไม่เคยได้ยินเรื่องการถวายน้ำเปล่าเลยนะตอนผมอยู่ป.3 ป.4 ยายผมเนี่ยเขาไปซื้อเทปพันเอกสนอมาฟังตายแล้วฟื้นน่ะ ที่พันเอกสนอท่านจะเล่าให้ฟังว่าไม่รู้ว่าสมัยนี้ได้ฟังกันหรือเปล่านะครับแต่ผมเชื่อว่าคนอายุ40ขึ้นน่ะผมว่าหลายท่านรู้จักพันเอกสนอ ตอนเช้าเนี่ยยายผมเนี่ยเขาก็จะเปิดพันเอกสนอฟังทุกเช้าเลยผมก็เอะใจสมัยก่อนมันไม่มีขวดน้ำนะยายผมเนี่ยเขาก็จะต้มน้ำแล้วรอให้เย็นนะแล้วเขาก็จะมัดใส่ถุงพลาสติกนะนึกออกไหมมัดแล้วก็ถวายข้าวไปด้วยแล้วเอาน้ำเปล่าเนี่ยใส่ถุงพลาสติกถวายพระไปด้วยแล้วหลังจากนั้นนะฮะหลายบริษัททำน้ำเปล่าออกมาขายโอ้โหร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองเลยและนี่สำคัญจริงๆเพราะว่าในบันทึกตายแล้วฟื้นของพันเอกสนอเนี่ยเขาบอกว่าการถวายน้ำเปล่าเนี่ยแหมเขาเห็นคนนะไปนั่งกินข้าวกินอะไรไม่มีน้ำเลยอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยถวายน้ำเปล่าให้พระภิกษุสงฆ์ซะหน่อย คุณผู้ชมมีโอกาสครั้งนี้คุณผู้ชมทำให้ได้นะครับแล้วถวายน้ำเปล่าสักนิดหนึ่งเพราะว่า บางทีนะฮะ น้ำเนี่ยมันขาดแคลนจริงๆผมเคยไปทำบุญนะฮะกับคุณก๊อตเนี่ย ที่บึงกาฬ นะฮะที่จังหวัดบึงกาฬพระเนี่ยไม่มีวัดเลยนะท่านอยู่บนเขาเลยนะขึ้นไปทำบุญแล้วแบบ ไปไหว้พระไปไหว้พญานาคนี่แหละ พอเสร็จเรียบร้อยตอนคืนผมก็ออกมาจากถ้ำ นึกออกไหมฮะคุณผู้ชมโอ้โหแล้วพระท่านก็อยู่นะรวมกันนะแถววัดที่บึงกาฬนะสวดมนต์นะ เรียนบาลีกันนะท่องจำเรื่องมนตาคาถานะหุ้ยผมเห็นมันตกใจนะ ผมบอกโหพระวัดป่าเป็นแบบนี้เหรอทำแบบนี้เหรอไอเราอยู่กรุงเทพไงเราก็ไม่เคยเห็นไงโอ้โหเขาจริงจังนะครับคุณผู้ชมและคุณผู้ชมเชื่อไหม การที่เราถวายน้ำพระเนี่ยผมเห็นเนี่ยพระเนี่ยท่านเนี่ย เวลาสวดมนต์เวลาอะไรท่านก็จะเอาน้ำเปล่าเนี่ยมาอยู่ใกล้ท่านตลอดเลยผมเชื่อเลยในขณะที่ท่านเรียนมนต์บาลีหรือทุกมนต์ทุกบทที่ท่านท่องเนี่ยและถ้าสมมุติเราถวายน้ำเปล่าเข้าไปด้วยในขณะที่ท่านทวนมนต์เนี่ยทวนบาลีเนี่ย โอ้ผมว่าได้บุญ คุณผู้ชมเชื่อผมคุณผู้ชมทำเลยและจงตั้งใจทำนะฮะอย่างหงุดหงิดว่าโอ้ยอาจารย์ไพ่รัตนะมันบอกให้ฉันทำฉันก็ต้องทำอย่าไปคิดแบบนั้นแต่จงทำด้วยหัวใจชาวราศีกุมเป็นราศีที่น่ารักที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับและเป็นคนที่ชอบทำบุญมากที่สุดในจำนวน12ราศีเนี่ยชาวราศีกุมเป็นราศีที่ทำบุญเยอะที่สุดเลยนะฮะและบ่อยที่สุดไม่ว่าใครจะบอกบุญทำนู่นทำนี่ชาวราศีกุมทำตลอดไพ่ใบที่3ทำความสะอาดหิ้งพระ ครั้งนี้นะครับแล้วครั้งสุดท้ายเนี่ยชาวราศีกุมตั้งแต่สงกรานต์และยังไม่ได้ทำความสะอาดหิ้งพระยังไม่ได้ทำความสะอาดหิ้งบรรพบุรุษเลยวันนี้ถึงเวลาของชาวราศีกุมทำความสะอาดหิ้งพระสักนิดหนึ่งครับบางทีมันตีบตันบางทีมันมองไม่เห็นฉันทำงานเนี่ยสายตัวแทบขาดเหนื่อยเหลือเกินไม่เห็นจะรวยสักทีไม่เห็นจะประสบความสำเร็จสักทีหนึ่งจะทำอย่างไรดี คุณผู้ชมทำความสะอาดหิ้งพระตรงนี้ก่อนเริ่มความสะอาดตั้งแต่ที่บ้านก่อนทำให้เป็นประจำทำให้เป็นนิสัยชาวราศีกุมเป็นราศีที่รักความสะอาดนะครับคุณผู้ชมแล้วอย่าพลาดเรื่องการทำความสะอาดหิ้งพระครั้งนี้ คุณผู้ชมทำให้ได้จงตั้งใจทำเม็ดพระศกหรือเส้นผมของพระพุทธเจ้านะครับที่อยู่บนพระพุทธรูปคุณผู้ชมเอาคัตเติ้ลบัตจุ่มน้ำและเช็ดไปเลย ในซอกหูนะครับตรงคอตรงเศียรพระมุมต่างๆที่อยู่ในองค์พระลองดูซิครั้งนี้แหละฉันจะทำความสะอาดหิ้งพระให้สะอาดที่สุดในชีวิต เริ่มทำตั้งแต่วันนี้ฟังคลิปผมไปด้วยทำไปด้วยบางคนเขาบอกว่าแหมอาจารย์ฉันทำงานบ้านนะฉันฟังคลิปแกนะแหมมีความสุขจากเมื่อก่อนนะสามีก็ไม่ค่อยคุยด้วยไม่น่าเป็นตูดเลย พอฟังไพ่รัตนะเห็นฉันทำความสะอาดบ้านเรือนเขาก็มาช่วยลูกๆก็ไม่ค่อยดื้อรั้นเหมือนที่ผ่านมา เช่นเดียวกันคุณผู้ชมบางทีความสำเร็จมันเริ่มต้นขึ้นจากที่บ้านทำความสะอาดหิ้งพระเสร็จเก็บบ้านเก็บช่องให้สะอาด เทวดาท่านชอบเหมือนพ่อผมบอกอะเฮ้ยเรียงรองเท้าดีๆดีวะเอ็งกวาดมั่งดีวะเอ็งถูมั่งดีวะไอ้ห่าเวลาเทวดาเขาผ่านมาเขาจะได้ให้พรให้ศีลกับเอ็ง คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะ บางทีนะครับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันทำให้เราประสบความสำเร็จได้จากที่บ้านของเราเก็บที่นอนทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดหิ้งพระทำตรงนี้ให้เป็นประจำแล้วอุปสรรคใดๆปัญหาใดๆจะผ่านพ้นไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจครับ ก่อนจากกันวันนี้ผมอยากให้ชาวราศีกุมที่เป็นที่รักช่วยพิมพ์คำว่าราศีกุมให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีกุมทุกท่านครับ
ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหนังจตุสาจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพตาอาทเวสตินายกาสเพปเตนทิตาไมหังมาทเกเตมุเนสราสิเสปเตนทิโตไมหังโอโทธัมโมทวิโลจเนสังโฆปเตนทิโตไมหังอุเรสาภคุณากโรหตเยเมอนุรุตโธสาเรโพโธจะทางคิเนโกนัญโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกส สันเต ปิติภาคาสเมงสุริโยวปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาเลนันทสีวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังอาชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินา นานาวรสังยุตตาสัตตาปาการรังกตาวาตเปตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโตจารามิชินปัญชเร ติ